4 โมงแรงแต่ว่าพามาประมาณ5 ทุ่ม
ออกมาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องออกมาแล้วก็น้ำใจเป็นกระจายเป็นสายน้ำในตอนนี้ใส่กันมาพูดไม่ดีพระอ่อนพอให้กันละพี่น้องเลยเหลือเที่ยวที่สามกับแม่ของกับพญานาคราชใส่กันมาเต็มที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมนาคราชและจอมพี่หน่วยจากเมืองบาดาลพี่น้องจากบ้านท่ากลางซิตี้เจอกับแม่ของจากจังหวัดศรีสะเกษเอาละครับศรีสะเกษเจอกับกาฬสินธุ์ใส่กันมาต่างคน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 ต่างหนีมาเลยทีเดียว
เอาละพี่น้องเอ้ยนี่มาแล้วเว้ยมาแล้วมาแต่ของเขาของเราก็มาแม่ก็หอยปูปลาแตกกระสาสัตว์เห็นกระดอนกระเด็นก็มาเอาละแม่บัวทองจากศรีสะเกษแม่ไม่ธรรมดาทีเดียวศักดิ์ศรีเป็นแชมป์เป็นรองแชมป์แม่พญานาคราชก็เช่นกันลงแค่สองสนามก็เป็นแชมป์เอาละครับใส่กันมาจ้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 า
พี่น้องชาวเรือบ้านท่ากลางเจอกับบ้านดาวกับราศีเสยเจอกับกำมะลาใสศรีสะเกษเจอกับกาฬสินธุ์ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะหมู่ใครจะจ้าใครจะจ้าใครจะดีต่างคนต่างสั่งต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีเริ่มเป็นดีดีกันมาแล้วเลยทีเดียวแม่บัวทองแม่บัวทองร่องน้ำแดงแม่บัวทองร่องน้ำแดงนาคราชไปยังไงนาคราชร่องน้ำสีเหลืองใส่กัน เข้าโค้งแล้ว
พญานาคราชไม่ธรรมดาออกมาแล้วก็ทะยานมาทีเดียวแม่สมซื่อพญานาคราชเลยครับเอาละครับบัวทองพยายามสปีดตัวนี้พญานาคราชจี้เบียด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 แม่ไม่ธรรมดาเสียงจุ่มพายและจึ๊กจึ๊กชอบกันคนละจึ๊กแล้วจ้า
ยังบอกไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่ใครจะอยู่ใครจะจ้าใครจะช้าใครจะดีนะพี่น้องนี่เอาแล้วก็เปิดภายไหนมืออยู่ยาวสาวเลยเปิดสิงวัดใจใส่กันมาเต็มที่ทีกันมาสุดๆเลยทีเดียวเจ้าคณะเราไงนาคราชว่ายังไงแม่บัวทองแม่บัวทองนาคราชนาคราชแม่บัวทองใส่ สุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย
ผลการตัดสินเรือเที่ยวที่3ร่องน้ำแดงแม่บัวทองร่องน้ำน้ำเงินนาคราช ผลการตัดสิน ร่องน้ำแดง แม่บัวทองเป็นฝ่ายชนะในเที่ยวที่3ครับ
และจากนี้ไปครับเป็นเรือเที่ยวที่4ฮะ เป็นหน้าที่ของ เรือ